อย่าเพิ่ง
ก็เรามาถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน เรานั่งรอแบบสวยๆได้เลย
พี่ปวดเข่ามากเลย
ดูน้องเขาดิ น้องเขายังไม่หลับเลย เรานี่ไปแล้วเข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนเลยอะ
เขาเรียกว่าทำการแสด
โอ้โห
ง ปวดคอเลยอะเฮ้ยทำไมปวดคอ ปวดคอโอ้ยเดี๋ยวซ้อมงมหอยเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
น้องน้ำพี่ พาน้องน้ำมาถึงที่สมุทรสงครามแล้วนะ อันนี้คือภูสิทธิ์โฮมสเตย์พี่ถามทางมาเรื่อยๆ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ ดูแปลกๆ มันโฮมสเตย์มันควรแบบมีที่
ใช
พักนี่มาถึงเป็นน้ำเลยใช่ไหมแล้วมันก็ดูเหมือ่นแบบ
่ ใช ค่ะ
ไม่ดูเป็นโฮมสเตีย์เลยอ่ะมันยังไงอยู่เดี๋ยวๆนะภูสิทธิ์โฮมสเตย์คือต้องไปเรือเหรอฮะ
ไม่ม ว่าถึงแล้ว
ใช่
รถเข้าได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้
รถเข้าไม่ได้ได้แค่รถกอล์ฟ
อ๋อ
อ๋อ รถไม่ได้ได้แค่รถกอล์ฟแค่นี้เลยอ๋อนี่ถามทางมาเรื่อยๆก็นึกว่าหลงเลยนะคะคือนั่งเรือไปถึงจะถึง
ใช่
ไกลไหมคะพี่ไกลไหม
อึดใจ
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 นั้นถ้าอย่างนั้นเราก็ลงเรือกันดีกว่า
ไปกันเล
ไป
ย
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ผู้ก่อสร้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
พ่อที่นี่ทำอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ
จริงๆที่เนี่ยมันเป็นไฮไลท์ของเราเลยเราต้องปลูกป่า
โอ
ปลูกป่า
ทดแทนปลูกป่าทด้แทนเนี่ย
ค่ะ
ปลูกป่าที่ล้มไปเพื่อเราส่งเสริม
อ๋อ
ชุมชนให้มัน
ให้มันแบบ
สมบูรณ์อ่ะอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา
อื
แล้วก็
ม
อ๋อ
ไปกิจกรรมก็ไปงมหอยเล่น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 
เอ้ย เล่นๆเหรอ
เล่นเล่น
เล่นเล่นได้มากได้น้อยคือเล่นเล่น
แต่หนูจริงจังมากเลยนะพ่อดูเสื้อผ้าหนู
ค่ะ
ถ้าเราจริงจังเราอาจจะเอาข้าวเย็น
ใส่มา
เออ
แต่เราเล่นเล่นเอาสนุกเอาสนุกสนุก
เอาเล่นๆเอาสนุกสนุก
อ๋อสนุกสนุก
ใช่แล้วก็ไปพาดูชมวิถีว่าชุมชนเขาอยู่กันยังไงตอนก่อนที่เราทำท่องเที่ยวกันยุคแรกๆเนี่ยเรา
ค่ะ
อ่ะ
เคยมี Krateng ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมพ่อไปปลูก Krateng ไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปไปเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นแลนด์มาร์คเป็นอะไรประมาณนี้แ
อ่า
อ๋อเป็นจุดเช็คอิน
ต่สวยมากใช่ใช่
แล้วเราเริ่มจากอะไรปลูกป่า
ปลูกป่า
โอ
โอ
ต้องลง
เค
เค
เรือก่อนเตรียมตัวให้พร้อมใส่ชูชีพอะไรเงี้ย
ได้
โหนี่หนูพร้อมมากเลยค่ะ
นะ
พร้อม
พ่อ
พร้อมมากพร้อมมากพ่อรีสอร์ทดีมากเลยอ่ะ
โอเค
มีลูกสะใภ้ยังคะ
ยัง
อ๋อ
ไม่มีตอนนี้
น่าอยู่อ่ะไปลุยๆไปเลยกันนะคะ
ไปเลยค่ะพ่อ
จ้าสวัสดีจ้า
ทะเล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  พร้อมมากพร้อมมากพร้อมมากมีพลังเหลือเฟือปลูกป่าสร้างป่าให้กับผืนแผ่นดินประเทศไทยให้มันแบบอุดมสมบูรณ์
คนกล้องมาไปอยู่ทางโน้น ดาราเดี๋ยวค่อยมาเทียบ
นั่นใช่ไหมพ่อที่เรียกว่า Krateng อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ก็คือกระต๊อบอยู่กลางน้ำเรียกว่า Krateng
ใช่ใช่
และนี่ที่พ่อสร้างมาคือตรงนี้เลยเหรอคะ
ข้างนอกนู่นสวยกว่าครับผม
อ๋ออีกจุดหนึ่ง พ่อบอกสวยกว่าพ่อขิงด้วยป่าชายเลนที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรคะพ่อ
แสม
อืม
ถ้าพืชเบิกนำมันจะเป็นแสมกับลำพูแต่ถ้าเกิดผู้พืชต่อท้ายมันจะเป็นกงกลางที่เราจะมาปลูก
ค่ะ อ๋อวันนี้เราจะปลูกกงกลางกันใช่ไหมคะพ่อ
มันจะ ใช่เพราะเราจะปลูกซ่อมแซม
อ่าอ๋อซ่อมแซมเหมือนน้ำได้ยินเห็น
ค่ะ
ใช่ใช่
อ่านมาเนาะบอกว่าที่นี่เคยแบบว่าทำเป็นอุตสาหกรรมกุ้งด้วยก็เลยทำให้พื้นที่ป่าชายเลนมันลดลงใช่ไหมคะพ่อ
จริงๆแล้วประวัติของมันเนี่ยคือเมื่อก่อนมันจะ มีการปลูกป่าเพื่อ
อืม
ทำถ่านไม้กงกลาง
ค่ะ
และพอมันมีนวัตกรรมกุ้งเกิดมาเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนจากป่ากงกลางเป็นกุ้ง
อืม อื
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่ามันอยู่ในป่าของเขาเป็นพื้นที่ของเขา
ม อ๋ออุ๊ย
แต่ใดๆก็ตามคือป่าชายเลนเหมือนเป็นพื้นที่เป็นบ้านของกุ้งหอยปูปลาที่เราก็ต้องไปช่วยกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช
ปลูก
ใช่
่
ตอนนี้มันกลับคืนมามากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
โอ้ตอนนี้มันกลับมาเกือบ100%แล้ว
ว้า
ครับผม
อ๋อ
ว
จริงๆมันจะมีองค์พระเทพองค์สมเด็จ
ค่ะ
ค่ะท่านมาวางรากฐานเอาไว้
อ่า
โอ้ น้องๆต้องถือว่าวันนี้เราก็จะได้
อืม
ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ช่วยกันปลู่กป่าด้วย
ใช ใช่
คือ เชื่อว่าชาวบ้านที่นี่รู้สึกเหมือนกับพ่อแหละ
ค่ะ
บางทีมันพูดไม่ได้แต่ว่าความเจริญอะไรต่างๆการท่องเที่ยว
อืม
รายได้คนในชุมชนก็มาจากพระองค์ท่าน
อืม
ใช่
ไป สนุกนี่คุณพ่อตุเลงตุเลงตุเลงตุ
เย้
เดี๋ยวไปที่จะเป็น
เลงตุเลง
<laughs> วันนี้จะปลูกสักกี่ต้นดีคะน้ำว่าจะปลูกสัก 20,000ต้นได้ไหมคะพ่ออยากปลูก20,000ต้น
15 ต้น
20,000 ก็เวอร์ไปน้องน้ำ
มาอยู่ด้วยกันก่อน
โอ้เหรอ
พี่
มาอยู่
คะ
ว่าเอาสักเอา80,000ไปเลย
ด้วยกันก่อน
80,000เหรอคะโอ้โห
80,000ไปเลย80,000ต้นเราเน้นใหญ่อยู่แล้ว
เล่นใหญ่อยู่แล้วนี่เลยค่ะพ่อเดี๋ยวแบบป่าชายเลนน้ำกับพี่หน่อยน่าจะช่วยกันฟื้นฟูขึ้นมา
อันนี้เราจะปลูกต้นไม้หรือว่า เราจะปลูกต้นขิงกัน
เป็นอุตสาหกรรม
อ๋อต้นขิง
แน่
การปลูกนะ
ฮึบ อ่า
เฮ้ยนี
นี่และการป่ลูกนะ
จ้า
ค่ะ
อย่านี่ใช้มือจกเงี้ย
จ้า
จบ
แล้วลงเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็โปะเงี้ยเนี่ยแค่เนี้ยต้องการแค่เนี้
แค่นี้
อื
ย
จ้
แต่
ม
า
ให้เว้นสักคืบ
คืบหนึ่ง
คื บเราก็ข้างหลังพ่อนี้เลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
มือจกลงไป
ใช่
แล้วเราก็
นี่เนี่ยแล้วมันก็เป็นรูแล้วแค่นี้แหละก็ เนี่ย
ลงไปอย่างนี้
แล้วก็มือ
อ่าหนึ่ง
เนี่ย
แค่นี้
คืบ
มันไม่ได้ยากนะ
ไม่ได้ยาก
ไหนลองบ้าง
โห
อยู่ที่ใครแนะนำแค่นั้นแหละ
ดินมันแบบละเอียดมากเลยอะ
ใช่ นี่
มันนุ่มมากเลยค่ะ
ดินนี่นะ
อุ๊ย
นี่
พ่อคุณ
นี่
พ่อขอที่สองข้าง
นี่ ดินนี่นะนี่
เราจะได้แบบเข้ากับบรรยากาศจ้ะแม่
Noinae ดินนี่นะ
จ้ะ
เขาพอกหัวนะ
พ่อหัวเลยเหรอพ่อ
อ๋อ
แล้วผมโคตรนิ่มเลย
โอ้โหพ่อเดี๋ยวหนูขอควักใส่กระป๋องไปได้ไหมแล้วเดี๋ยววันนี้คืนนี้หนูเอาพอก
เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูดิน นี่ตรงนี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ลองดูลองดู
เพื่อให้เรามันแบบว่ามีความ
ลองดู มันเย็น
พ่อโคนใช่ไหม
ใช่เย็นไหม
เฮ้ยเย็นแล้วมันละเอียดมากมันไม่ใช่แบบว่าเป็นดินที่แบบคือเราดูข้างนอกมันจะให้ความรู้สึกเหมือน
แล้วมันเนียน
feel แบบว่าสกปรกอะไรเงี้ยแต่พอเรามาตรงเนี้ย
ไม่เหม็น เห็นไหม
อุ๊ย
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
เดี๋ยวมันสะอาด สะอาดเพราะตรงนี้ไม่มีโรงงาน
อ่ะเราก็นี่
อันนี้เราสปากันแล้วนะคะเนี่ย
สักหน่อย เน่
เขาบอกว่าเวลาเราเจอแดดใช่ไหมคะหน้าเราก็อาจจะเป็นฝ้าได้เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ทำให้หน้าเราดำก่อน
ใช่
ใช
ตอน่นี้มีคนมองแล้วนะเพราะว่าหลังจากเนี้ยเราต้องล้างหน้าทำหน้าใหม่
แต่เยอะๆเอาพอสมควร
อย่าเยอะอ๋อพอสมมติโอเค
แบบนี้พอไหมคะ
เดี๋ยวสิวขึ้น
อ๋อคุณพ่อทำไมพ่อเพิ่งมาบอกอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอคนแพ้ก็มันได้ยุ่ง
โอเคโอเคอ้าวคุณพ่อเพิ่งมาบอกค่ะบอกว่าจะเจอไม่เป็นไรพ่อหนูชนะตลอดหนูยังไม่เคยแพ้
เอาพอสมควร
โอ
เดี๋ยวพ่อถอด
้
หนูแพ้อย่างเดียวค่ะพ่อ
ไปอะไร
แพ้ใจค่ะพ่อ
อีกคนละต้นนะ
เย
มีแฟนหล่อมีแฟ
ขอหรือยังขอ
้
นสวยมีแฟนรวยมีแฟนมีความสุขเนี่ยสอง
หรือยังขอ
ส
ต้น
สาธุ
าธุ
มาปลูกกับกงกลางกับพ่อนี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
ได้พอกหน้า
อ่า
พอพ่อบอกว่าอุ้ยแบบดีมากเลยแร่ธาตุสูงมากเลยเราก็เลยพอกใหญ่เลยพอกเสร็จสักพักหนึ่งพ่อบอกอย่าไปเยอะมากเดี๋ยวมันแพ้ <laughs> คุณพ่ออ่ะ
มันมีคนแพ้ไง
อ๋อ
พ่อไม่แพ้ ดูได้จำไว้เลยกี่ปีเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ว้า
แต่เจอรอบหน้าสงสัยไม่ได้มาในฐานะแขกแล้วพ่อมาในฐานะ
นี่ต้นแม่นก
ลูกสะใภ้
ว้า
เดี๋ยวไปต่อไปงมหอย
เอาล่ะ
พร้อมค่ะ
ภารกิจหลงรักไทยของเราต่อไป เคยงมหอยไหมคะ
ไม่เคยอีกแล้วค่ะพี่ Noinae
ครั้งแรกของลงน้ำอีกแล้ว
ครั้งแรกอีกแล้วค่ะ
เฮ้ยเคยแต่กินใช่ไหม
เคยแต่กินค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฝีมือการงมหอยของน้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
พกใจมาเต็มร้อยค่ะ
10 โลร้อยเลยจะเพ่เนี่ยโหหาได้แบบเยอะเลยพ่อ
เอาโลละร้อยพอให้มันได้ก่อนชั่วโมงนี้
อันนี้คือยังไงคะพ่อเราจะหาหอยกันใช่ไหม
จิก ใช่
ค่ะ
เนี่ยเก็บนะบางทีเนี่ยเขาใช้นิ้วเนี่ยสมมุติชาวบ้านเขาจะใช้นิ้วประมา
ค่ะ
ณเนี้ยแล้วก็คาด หอยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยแล้วพอมันก็เก็บมันก็จะเจออย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋ออันนี้คือได้แล้วเหรอคะเนี่ย
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยกำลังเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บมาก็ประมาณเนี้ยเนี่ย แต่ตรงนี้เป็นแปลงที่มันไม่ใช่ชุมมันต้องแปลงลึกวันนี้เราไปไม่ถึง นี่เป็นป่าชายเลนแต่มันมีมั่งไม่ได้เยอะ
อ๋อ ค่ะไม่ได้เยอะ
ได้แค่ สองคนพออิ่ม
พออิ่มโอ้เอาให้ได้กัน
เอาให้ชนะก็แล้วกัน
เอาเท่าไหร่น้องน้ำ
เมื่อกี้ขอ20โลขอเพิ่มเป็น50ได้ไหมคะ
ไอ้ยา
อุ้ย
เอา50ตัวให้ได้ก่อน
50 ตัวให้ได้ก่อน
50 โลเลยอ่ะ
อุ้ยได้แล้วค่ะอ้าวไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้มุกนะคะมุก
เฮ้ย นี่ น้องน้ำน้องน้ำ นี่
โอ้โห ทำไมหนูไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ อุ้ยพี่ Noinae คะ
อะไรคะ เอาให้มันเห็นสินี่ มีขิงด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่ น้องน้ำน้องน้ำ ไหนดูหน่อยหอยได้ตัวใหญ่หรือเปล่า หอยใหญ่มากเลย
นี่นะคะทุกคน
วิดีโอมา
ดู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 
เอามา
หอยแครงของเรา
เฮ้ยน้องน้ำ
ยังไงนะคะ
เฮ้ยน้องน้ำได้เยอะมากเลยอะขอดูหน่อยเฮ้ยดูดิโอ้โห
นี่
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าใครถีบกระดานเก่งกว่ากันเดี๋ยวเราอะไปตั้งต้นที่ตรงนู้นพ่อเดี๋ยวพ่อช่วยตัดสินให้หนูหน่อย คนไหนจะได้เป็นสะใภ้คลองโคนก็วันนี้แหละมาน้องน้ำศึกนี้พี่จะขอสู้ตาย
เย้
อย่าเพิ่ง มัน
ไปแล้วนะคะพี่ Noinae เย้ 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 พี่ Noinae มาแล้ว ฮึบ เย้ ก็เรามาถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน เรานั่งรอแบบสวยๆได้เลย แล้วก็พี่หน่อยแน่กำลังมาแบบ <laughs> มาแบบ
รู้ไหมทำไมพี่มาช้าน้องน้ำ
สวยงาม ไปทำอะไรมาคะพี่หน่อยแน่
เพราะว่าพี่หาหอยได้เยอะมากมันหนักน้องน้ำ
อ๋อ หนักมาก
เนี่ยไม่อยากจะโชว์เลย โอ้โหไหนดูสิอุ้ยน้องน้ำได้เยอะกว่าเราอีกอ่ะโห นี่ขนาดพี่อ่ะเคยพอมีประสบการณ์ในการแบบมาถีบกระดานหาหอยอยู่บ้างอ่ะ
โห
น้องน้ำนี่สุดยอดจริงนี่ยอมแพ้ แต่เมื่อกี้เราตั้งกติกาเอาไว้ว่าไงนะ
ว่า
ใครหาหอยได้น้อยกว่าคนนั้นอดกินใช่ไหม
อุ้ยอดกินค่ะ
น้องน้ำจะใจร้ายกับพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียใจด้วยนะคะพี่หน่อยแน่อุ้ย <laughs> เดี๋ยว
อ้าว ไอ้ ขอพี่นั่งกินด้วยไม่ได้หรอ
โอ
กินได้ไหม
้ ได้ก็ได้เป็นพี่หน่อยแน่นะคะเราต้องให้พี่หน่อยแน่กินอยู่แล้ว
โหอ่ะ
เดี๋ยวทำให้กินด้วย
อันนี้
นี่
คุณพ่อคะเดี๋ยวลวกได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
โหคิดถึงน้ำจิ้ม Seafood แล้วอันนั้นเราเอารวมกันดีไหม
รวมกันเลยค่ะ
นี่อ่ะโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนี่ค่ะฝีมือของเราสองคนเย้ เหนื่อยมากเลย พี่ปวดเข่ามากเลย แต่ไม่เป็นไรพี่อ่ะ หัวเข่ามันยังไกลหัวใจ
อืม
ถึงแม้พี่จะแข่งแพ้แต่หัวใจพี่จะไม่แพ้ค่ะ เกี่ยวอะไรปะไม่เกี่ยวไปดีกว่าปะ หลายคนเห็นบรรยากาศที่เราสองคนพามาสนุกมากเลยมีความสุขมากนะคะอยากมาเที่ยวแบบนี้ติดต่อภูสิทธิ์โฮมสเตย์พ่อเรายังไงได้บ้างคะ
ตอนนี้เปิดทางเพจภูสิทธิ์โฮมสเตย์แล้วล่ะเพราะว่าพ่อเป็นคนรุ่นเก่าแล้วเริ่มจะไม่เก่งจะมีแอดมินตอบอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะมานะ
อ่า
ก็เที่ยวถอดใจแล้วก็มาเที่ยวแบบชิวๆอ่ะ
อืม อืม
แบบครอบครัวแบบเพื่อน
อ่า
แบบมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมลุงอะไรที่บ้านเป็นคนแก่ๆอย่างเงี้ยอยากได้มาอยากแบบบ้านญาติ
อืม
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
มาดูป่าชายเลนที่งดงามที่สุดในประเทศไทย
นี่คุณพ่อภูมิใจนำเสนอมากเลยอ่ะแต่ว่าตอนเย็นเนี้ยหิวแล้วค่ะพ่อคะมีอะไรให้หนูกินมั่ง
ว้าว พ่อเตรียมอะไร
ไปแข่ง
โอ้ย
เฮ้ย
ที่หามาเหรอมีอย่างอื่นอีกไหมอะพ่อ
ถ้ามาคลองโคนนะจะร้านไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องภูสิทธิ์โฮมสเตย์
ค่ะ
จะเป็นร้านไหนก็ได้ในตำบลคลองโคนอย่าลืมสั่งน้ำพริกคลองโคนน้ำพริกกะปิเนี่
อืม
อืม
ยถือว่าหมัดเด็ดของคลองโคน
อื
ทุกร้านต้องมี
ม เริ่มหิวแล้วค่ะพี่หน่อยแน่
พี่อะไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเราต้องชิม
เดี๋ยวไปกัน
ชีวิตเราคงไม่ได้สัมผัสกับโคลนอยู่บ่อยๆแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ลงไปอ่ะมันก็ไม่ทำให้เราได้รู้ว่าโอ้วิถีชีวิตของคนที่แบบอยู่ที่นี่เขาใช้ชีวิตแบบไหน
นานมาก ใช่
เป็นการท่องเที่ยวแบบมีเสน่ห์มากๆแล้วที่สำคัญคือเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์ให้ป่าชายเลนเนาะมีผืนป่าที่มันอุดมสมบูรณ์เป็นบ้านให้กับแบบบรรดากุ้งหอยปูปลาแล้วก็วนกลับมาให้เราได้กินกันอร่อยๆ
มาก ป่าชายเลน ใช่
วันนี้ว่าเป็นไฮไลท์แล้วแต่มาถึงที่นี่
ยังไงคะ
มันขาดอย่างหนึ่งน้องน้ำ
อะไรคะดูครบอยู่นะคะเนี่ย
ปู
ปู
กินปูงมหอยป่ลูกป่าชายเลนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวพาน้องน้ำไปกินปู
ใช อ่า พร้อมมาก
มาวันนี้อย่างที่สัญญากันเอาไว้ก็คือปูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ทุกคนคือเป็นร้านแบบที่ มีทั้งแบบรีวิวคนในพื้นที่คือบอกเลยว่าแบบเด็ดสุดๆว่าแต่เดี๋ยวผู้ใหญ่จอยเรา
อืม ผู้ใหญ่จอยไปไหน
เดี๋ยวนี่ไง
อ่าอยู่นี่
พี่เคยเห็นสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะผู้ใหญ่จอยที่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
น่ารักของเรานะคะโอ้โห
โอ้เชิญเลยครับยินดีเลยวันนี้มาทานอาหารที่ครัวผู้ใหญ่จอย
ค่ะ
ค่ะ
หนูขออนุญาตอยู่ฝั่งนี้ก็แล้วกัน
ครับได้เลยครับ
นะคะ คือจะบอกว่าทั้งรีวิวด้วยทั้งคนในพื้นที่บอกถ้าทีเด็ดผู้ใหญ่จอยเลย
ใช่ครับผมที่นี่เราต้องเป็นอาหารทะเล
ความ
อ
พื้นบ้าน
ค่ะ
ืม
ความเด็ดของเราที่มันเหมือนแบบพิเศษกว่าที่อื่นคืออะไรคะ
ที่เราเด่นนะครับดีกว่าที่อื่นเพราะว่าเรามีฟาร์ม
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยงปูใช่ที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นบ่อหรือนากุ้งอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
มีเลี้ยงหอยแครงเองปูทะเลเองนะครับวัตถุดิบ
อ่า
ประเภทปลาทูแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยเราก็จะมีปลาหมึกพื้นบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่ามาส่งอยู่เพราะนั้นวัตถุดิบของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส
อ๋อ
ดแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ดีบวกกับแม่ครัวที่นี่เราจะใช้แม่ครัวที่เป็นแม่ครัวในชาวบ้านในชุมชน
ค่ะ
นะซึ่งจะมีเอกลักษณ์ในการปรุงอาหารของที่นี่รสชาติก็ออกแนว จัดจ้านอยู่แล้ว
ปูไข่
ปูไข่นึ่ง
นึ่ง
ปูไข่นึ่ง
ปูไข่นึ่ง
ปูม้านึ่ง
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 หอยแครงลวก
หอยแครงลวก
จัดเต็ม
หอยแครงลวกนะครับแล้วก็ปลาทูทอดน้ำปลา
ปลาทูทอดน้ำปลา
อือหื
นะครับกุ้
กุ้งผัดพริกเกลือ
อ
งคั่วพริกเกลือ
หมึกหน่อยไหมคะ
หมึกวันนี้นำเสนอเมื่อวานเราไปกินอะไรมามีหมึกอันนี้ยัง
หมึกผัดกะปิ
หมึกผัดกะปิ
วันนี้ก็หมึกไข่นึ่งมะนาว
หมึก
ว้
แล้วก็
ไข่
าว
หมึกไข่ต้มหวาน
โอ้
ซึ่งหมึกไข่นึ่งมะนาวมันจะเป็นขนาดใหญ่และหั่นใช่ไหมแต่หมึกไข่ต้มหวานจะเป็นตัวประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือไข่เน้นๆแล้วหืมึกมาแบบสด
อืม อ ม
จัดไปเลยค่ะ
ๆได้เดี๋ยวจะพาเข้าครัว
ออกมาก็ครัวได
ไปให้ลองทำสักเมนูหนึ่ง
้ โอ
ได้
นะครับ
้
ค่ะ
แต่เพราะว่าชะครามยำอ่ะมันมองว่าเฮ้ยชะครามยำมันง่ายแต่วิธีการทำ
อืม
มันค่อนข้าง
มันก็ต้องมี
อ
ใช่
ขั้นตอนด้วยไปเรียนรู้กับแม่ครัว
ืม
อ่า
ท้องถิ่นของที่นี่กัน 2 วัน 1 คืนนะที่นี่ที่คลองโคน
ค่ะ
เราก็แบบว่าเรียกได้สัมผัสวิถีชีวิตเมนูอาหารที่มันแบบแสนจะอร่อย น้องน้ำเป็นยังไงบ้างได้มาเที่ยวกับหลงรักไทยวันนี้คะ
โหรู้สึกอิ่มมากอิ่มนี่คือแบบอิ่มทั้งอิ่มความสุขอิ่มทั้งอาหารอาหารอร่อยตั้งแต่เมื่อวานวันนี้คือแบบจุใจมากจริงๆค่ะแล้วก็เปิดประสบการณ์ได้ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะแบบ
เออ อืม
ไถกระดานเก็บหอยแครงอย่างเงี้ยปลูกป่าชายเลน
อ่า อืม
รู้สึกว่านอกจากได้มาเที่ยวได้มาหลงรักความเป็นไทยอาหารไทยแล้วเนี่ยยังได้รู้สึกว่ามีประโยชน์ด้วย
อืม เออเหมือนเราเป็นแบบส่วนหนึ่งในการทำอนุรักษ์ด้วยนะดีมากเลยค่ะก็มีความสุขเหมือนกันแล้วก็ดีใจที่น้องน้ำแบบมาหลงรักไทยไปกับพี่มันทำให้แบบ
ใช่ได้ทำประโยชน์ให้กับชุมชน ใช่ ค่ะ อ๋อ
การที่เราได้พาใครสักคนหนึ่งมา
ค่ะ
ทุกคนก็มีคนที่เราชื่นชอบคนที่เรารักพาจูงมือกันมาเที่ยวเมืองไทยไปด้วยกันคลองโคนอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะแค่ประมาณแบบ 2 ชั่วโมงไม่เกิน
ค่ะ ใกล้มาก ค่ะ
ถึงแล้วไม่ต้องขับรถไกล
ค่ะ
แล้วก็แบบมีโฮมสเตย์ให้เลือกหลากหลายมาทำกิจกรรมอีกเยอะมากนะหรือถ้าไม่อยากพักมา
อืม ค่ะ
one day trip ก็ได้เนี่ยมาแวะครัวผู้ใหญ่จอยแบบนี้นะคะ
ได้เลย ใช่ค่ะ
อยากรู้สึกแบบไหนแน่กับน้องน้ำแบบนี้อยากใจฟูแบบนี้ก็ต้องมาหลงรักไทยไปด้วยกันนะคะ
อืม
LostInThaiMystery ค่ะ อ่ะลุยกินต่อ
เย้
เราเป็นลูกหลานเกษตรกรนำภูมิปัญญาจากพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะหยิบขึ้นมาแล้วทำให้มันไปสู่ตลาดสากลให้ได้
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
เราทำสินค้าที่ยากแล้วก็ทำจนสำเร็จได้
ทุกคนจะภูมิใจมาก พูดได้เต็มปากเลยผ้าฉันสวย ทุกคนเป็นเจ้าของ
เราได้ทำงานกับเกษตรกร คือไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือเขาอย่างเดียว เขาเองช่วยเหลือเรามากๆด้วยซ้ำ
ทุ่งรวงทอง ท้องนาบ้านเรา